สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสิลังวิโสธะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ในโอกาสต่อไปขอกราบขอโอกาสพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี ได้รับความเมตตาจากหลวงตาสมพรธรรมธีโร จะได้เมตตามอบทุน แก่คณะครู ซึ่งประกอบด้วยพระมหาวิเชียรวรคุโนเปรียญธรรมเก้าประโยคนิมนต์เตรียมตัวนะครับ พระมหาวิรัตวิรัตโนตัวแทนด้วยนะครับพระมหาพงษ์พันธ์พระมหาวิโรจน์ พระอาจารย์พระครูบดีกาโนเพียร แล้วก็พระมหาดำรงพระมหาองค์อาจพระมหาวินัยพระมหานพดล พระอนุรักษ์นิมนต์ตั้งแถวเลยนะครับดัง ต่อพระอาจารย์มหาวิเชียรเลยนะครับพระอาจารย์อานนท์พระสันติชัยนิมนต์ตั้งแถวเลยนะครับ พระอภิชาติ รูปใดไม่อยู่ก็ตัวแทนด้วยนะครับพระมหาธนาวุฒิพระจรูญพระภาคภูมิหลวงปู่อุบลพระภานุพงศ์ พระลาพระสุรชาติพระกองศิลป์ พระภูริวัฒน์และก็สามเณรตะวันและก็คุณแม่ชี นะทุกท่านเด้อคุณแม่ชีก็อ้อมมาด้านทิศใต้ของโรงครัวในเมื่อรับผลแล้วก็หมุนขาเด้อหมุนขากลับ นะซึ่งทางวัดบ้านเก่าบ่อสำนักเรียน คณะจังหวัดอำนาจเจริญมีผู้สอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้ นะคือพระมหาวิโรจน์วิโรจโน นะปริญญาธรรมเจ็ดประโยคพระมหาดำรงกิติสาโร ปริญญาธรรมห้าพระมหาองค์อาจปริญญาธรรมสี่พระมหาวินัย พระมหานพดลและก็ปริญญาธรรมสามประโยคพระมหาอนุรักษ์ นะเป็นต้น ขออภัยนะครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเฉพาะ ผู้สอบผ่านรอบแรกนะครับขออภัยด้วยนะครับ เฉพาะผู้สอบผ่านครั้งที่หนึ่งพระมหาวิโรจน์พระมหาดำรงพระมหาองค์อาจ พระมหาวินัยพระมหานพดลพระมหาอนุรักษ์พระอานนท์พระสันติชัย พระอภิชาติพระอาจารย์มหาวิริวิเชียรพระมหาวิรัตน์นะปริญญาธรรมเก้าประโยคผู้สอน พระมหาวิโรจน์และก็พระอาจารย์พระครูบดีกาโนเพียร สามเณรตะวันและก็คุณแม่ชี ในโอกาสนี้ก็ขอ ความเมตตา พระคุณหลวงตาพ่อครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์หลวงตาสมพร ได้เมตตามอบทุนการศึกษา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจนักเรียนผู้สอบเรียนธรรม ได้แล้วก็ มอบกับปิยพันธ์คุณแม่ชีทุกท่านทุกคนที่ดูแลวัดวาพระศาสนา เมื่อคืนคุณแม่ชีแตงอ่อนแก้วเวหาก็ได้ถึงแก่กรรมได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่อุโบสถการประเรียนวัดบ้านเก่าบ่อของเราด้วยเด้อเพราะฉะนั้นเราสร้างความดีก็นึกอุทิศให้คุณแม่ชีแตงอ่อนด้วย ในโอกาสนี้ก็ขอ เบิกตัว นักเรียนผู้สอบบาลีได้และก็ครูบาอาจารย์ที่จะเข้ารับกับปิยพันธ์ กับพระคุณหลวงตาสมพร ซึ่งประกอบด้วยพระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนพระมหาวิรัต เป็นต้นนะครับกับนิมนต์ครับคุณแม่ชีก็ตั้งแถวรอเลยเด้อ พระสงฆ์ทั้งปวงก็ชยันโตนะครับ ครับผมผู้สอน ชยันโต โพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัฒโน วังตวังวิชโย โม หิชยาสุชยมะ หะเรอปาราชิตปันลังเก สีเส ปทวิโภคะเร อภิเส เกสัมภพุทธานัง อาปัตโต ปโม ทติสุนาคาตังสุมาคารังสุปปาตังสุโห ติตังสุขันโนสุโมโห โต จะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กรรมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกตวะนารพันตาเท ตาทากิเน สยันโต โพธิ ยาโมเรสากยานังนันทิวัฒโน ตวังวิชโย โหหิชยาสุชยานังทะเรอปะแม่ชีไม่ต้องนั่งเลยไหวแล้วก็รับเลยเลยไม่ต้องนั่ง ปัทวิโปคาเร อภิเส เกสัมภพุทธานัง อาปาโต ปโม ทติสุนาคาตาสุมังคารังสุปปา ตังสุโหติตังสุขโน สุโม ตุจสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรปันตเท ปาทากิเน ชยันโต โพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัตโน ตวังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเรอปาราชิตาปันตังเก สีเสปทวิโป คะเร อภิเส เก ภะพุทธานังอาคาปะโต กโมตติสุนาคาตังสุมังคารังสุป
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
ภา ตังโส ติตังสุขโน สุโม โตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินัง กัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโน กัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเท ปทากิเสาธุพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ กับขอบพระคุณในความเมตตา ของหลวงตาพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์หลวงตาสมพร ถวายทุนการศึกษา แก่คณะนักเรียนบาลีผู้สอบได้และก็คณะครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ภาษาบาลี
อาจารย์สันครับ อาจารย์สันครับ
แล้วก็ผู้ทำงานพระศาสนาแล้วก็คุณแม่ชี ผู้ใจเพชรใจเด็ดออกจากเย้าจากเรือนบวชเป็นแม่ชีเนาะสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ